ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายนนี้เป็นเกมระหว่างเชลซีทีมอันดับ หก ของตาราง จะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับอาร์เซนอลทีมอันดับหนึ่งของตารางที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างสุดๆคำว่าที่มาของดาร์บี้แมตช์นั้นคนที่ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลโดยเฉพาะต่างประเทศก็คงจะรู้ดีกับคำว่าดาร์บี้แมตช์หมายถึงการแข่งขันฟุตบอลระหว่างสองทีมที่ตั้งอยู่ในเมืองเดียวกันหรือบางทีก็อาจจะรวมเมืองสองเมืองอยู่ระแวกใกล้เคียงเดียวกันความพร้อมของเจ้าบ้านเชลซีนั้นห้านัดหลังสุดนั้นพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ในลีกนัดล่าสุดพ่ายกับไบรตันไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับกับบ้านเก่าของเกรแฮม พอตเตอร์กุนซือเชลซีณปัจจุบันนี้ส่วนในเกมกลางสัปดาห์นั้นทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านเอาชนะดีนาโมซาเกร็บไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง การันตีแชมป์กลุ่มเข้ารอบ สิบหก ทีมต่อไปเชลซีก่อนหน้านี้ตั้งแต่แต่งตั้งกุนซือหนุ่มอย่างเกรแฮม พอตเตอร์ก็ไม่สะกดคำว่าแพ้มาแล้ว เก้า นัดติดก่อนหน้านี้เจ้าตัวพลาดท่าให้กับทีมเก่าของตัวเองอย่างไบรตันไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งพ่ายแบบยับเยินกลับบ้านมาส่วนฟอร์มโดยรวมนั้นยังถือว่าแข็งแกร่งเมื่อเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมนี้เกรแฮม พอตเตอร์ต้องปวดหัวไม่ใช่น้อยเมื่อนัดกลางสัปดาห์ที่ชนะดินาโมซาเกร็บมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งเบนชิเวลแบ็กซ้ายตัวเก่งนั้นได้รับอาการบาดเจ็บคาดว่าน่าจะไม่ได้ไปบอลโลกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนนักเตะที่บาดเจ็บอื่นๆก็จะเป็นมาเตโอโควาซิชเวสลีย์โฟฟาน่าริสเจมเกปาและเอ็นโกโลกองเต้การคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งเชลซีมาในแผนเก่ง สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูนั้นเป็นเอ็ดวาร์เมนดี้หลังสามเป็นเทเวอร์ชาโรบาเตียโกซินวาและคูลิบาลีทางฝั่งขวาวันนี้ใช้งานเป็นลอฟตาชิกทางวิงแบ็กและจอร์จินโยกับคอนเนอร์กาลเกอร์ยืนตรงกลางส่วนทางฝั่งซ้ายนั้นใช้มาร์คคูคูเรยาหน้าสามด้านข้างใช้เป็นเมสันเมาส์ยืนกับราฮิมสเตอร์ลิงส่วนหน้าเป้าเป็นปีแอร์เอมริกโอบาเมยองได้ลงดวลทีมเก่าในเกมนี้ทางฝั่งอาร์เซนอลห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งในลีกนัดล่าสุดถล่มฟอเรสต์ไปห้าประตูต่อศูนย์เกมในยูโรปาลีกนั้นเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี ซูริกไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์อาร์เซนอลที่ฤดูกาลนี้ประกาศชัดว่าพร้อมท้าชิงตำแหน่งแชมป์ลูกทีมมิเกลอาร์เตต้าในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มขาขึ้นแบบสุดๆแม้มีเกมที่สะดุดไปบ้างอย่างไปเสมอนักบุญมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและบุกไปพ่าย พี เอส วี มาสองประตูต่อศูนย์ทางฝั่งปืนใหญ่ก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งในนัดล่าสุดด้วยการถล่มเจ้าป่าไปห้าประตูต่อศูนย์และกลางสัปดาห์เอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยเกมรุกที่ดุดันพลังหนุ่มเกมรับอาจจะยังมีปัญหาเล็กน้อยแต่ด้วยความเล่นเป็นทีมนั้นการเพรสซิ่งของอาร์เซนอลช่วยลบจุดนี้ไปได้บ้างนักเตะบาดเจ็บที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามไม่ได้ก็จะมีบูกาโยซาก้าแข้งตัวหลักที่คาดว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บรวมไปถึงนัดล่าสุดนั้นเป็นทาเคฮิโร่โทมิยาสุแนวรับสารพัดประโยชน์ชาวญี่ปุ่นที่นัดล่าสุดลงสนามไปเพียงแค่ไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยการลงสนามไปเป็นตัวสำรองในนาทีที่เจ็ดสิบสามและถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยการบาดเจ็บในนาทีที่แปดสิบแปดต้องดูกันว่าอาการบาดเจ็บนั้นจะมากน้อยเพียงใดทางมิเกลอาร์เตต้านั้นก็ออกมาบอกแค่ว่าต้องรอดูอาการต่อไป สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของอาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแลมเดลแบ็คขวาใช้เป็นเบนไวท์คู่เซนเตอร์เป็นกราเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบาและทางฝั่งซ้ายวันนี้น่าจะใช้บริการเป็นของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่กลับมาซ้อมกับทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าไม่ไหวก็อาจจะเป็นคีรานทีนี่ลงประจำตำแหน่ง ส่วนคู่หูกองกลางเป็นโตมัสปาเต้ยืนปัดกวาดและกานิชาก้าคอยเป็น box to box วิ่งขึ้นลง ฝั่งแนวรุกสามคนเป็นมาติเนลลี่ทางฝั่งซ้ายและเวียร่าทางฝั่งขวา ส่วนแนวรุกเป็นมาตินโอเดกาดหน้าเป้าเป็นกราเบรียลเกซุสในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เกมนี้มีความสำคัญกว่าทั้งคู่เป็นอย่างมาก ทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นต้องการเรียกฟอร์มเก่งและทะยานแซงขึ้นไปในโซน ยู ซี แอล ให้ได้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนั้นก็ต้องรักษาอันดับตารางคะแนนต่อไป คืนวันเสาร์แมนซิตี้จะลงทำการแข่งขันก่อน หากซิตี้ชนะซิตี้จะแซงขึ้นจ่าฝูง ดังนั้นปืนใหญ่ต้องทำการพร้อมแย่งตำแหน่งคืน ทางฝั่งเจ้าบ้านตอนนี้ฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอเกมรุกไม่เฉียบขาด การลื่นไหลของเกมนั้นไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ เนื่องจากมีการผู้เล่นบาดเจ็บในทีมเยอะส่วนใหญ่จะเป็นเกมรับ และก็มีปัญหาทางด้านเกมรับนี้ ในบางนัดจึงให้ผู้เล่นที่ไม่ถนัดขยับลงมาเล่น เพราะขาดคนที่จะไปยืนตำแหน่งนั้น ส่วนทางทีมเยือนนั้นแทบจะไม่มีจุดอ่อนอะไรเลย การครองบอลยังเหนียวแน่นตามฉบับปืนใหญ่ การออกบอลที่แม่นยำ การเพสที่มีประสิทธิภาพ ส่วนเกมรุกนั้นอาจจะมีประสิทธิภาพที่ลดลงเล็กน้อยเนื่องจากตัวเก่งของเขาอย่างบุกโยซาก้าได้รับบาดเจ็บ และไม่น่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้ เชื่อได้ว่าเกมนี้มีสิทธิ์ที่อาร์เซนอลสามารถจะบุกมาเพื่อมีสามแต้มในเกมนี้ได้ ก็ต้องติดตามรับชมกันนะครับว่าศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นี้ทีมไหนจะคว้าชัยไปครองระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเราแฮททริกติดขอบนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนติดตามคลิปต่อไปได้แล้วเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ